สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ วันนี้วันที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับพื้นที่ทางสวนนะคะ ก็เริ่มเข้าสู่ช่วงของฤดูหนาวแล้ว วันนี้นะคะ ถ้าเทียบกับเมื่อวาน วันนี้ถือว่าลมพัดแรงมาก แล้วก็อากาศเย็นลง ถือว่าลงเยอะเลยค่ะ สังเกตเห็นไผ่ใบสี ส้มๆด้านหลังนะคะ อันนั้นก็คือ ใบเริ่มเปลี่ยนสีพร้อมที่จะผลัดใบใหม่แล้ว ไผ่หลายๆต้นของทางสวนนะคะ ก็เริ่มเปลี่ยนสีเช่นกัน ชมไผ่ที่ถือว่าลำดำนะคะ สวยเป็นเอกลักษณ์เลยสำหรับไผ่ตัวนี้ หลายท่านตามหาไผ่ตัวนี้ ถือว่าเป็นไผ่ที่น่าปลูกสะสมนะคะสำหรับไผ่ดำลำเงา ทางสวนถือว่าโชคดีนะคะ ได้ต้นพันธุ์ที่เกิดจากการเพาะเมล็ดนะคะ ตัวนี้ก็จะทราบอายุของเขา ลำดำสนิทสวยมากนะคะ ขนาดของลำก็เปลี่ยนไปตาม รอบปีก็ถือว่า มีขนาดที่ใหญ่นะคะ ถ้าเทียบกับรอบ อ่า ถ้าเทียบกับรอบที่ผ่านมาก็คือแต่ละปีก็ถือว่า รอบใหม่ที่เขาแทงขึ้นมานะคะ มีขนาดที่ใหญ่ ใหญ่ อ่า เป็นสองเท่าเลยนะคะ ข้อเขาก็จะตัดสีเขียว สวยไปอีกแบบค่ะ ลำจะดำสนิทนะคะ ลำ มีความมันแล้วก็ลื่นมาก เขายืดต้นสูงขึ้นไปด้านบนนะคะ ค่อนข้างที่จะเอียง เพราะว่าเขา เอ่อ เอียงรับแสง จากการสังเกตก็จะเห็นว่าด้านข้างนะคะ ก็จะมีต้นไม้ล้อมรอบเลย เขาก็จะเอียงตัวเพื่อรับแสงอีกฝั่งหนึ่ง มีหลายท่านสอบถามเกี่ยวกับต้นพันธุ์นะคะ ต้องรอดู ปีหน้าเพราะว่า ถ้าให้ขุดรอบรอบถัดไปทางสวนก็ยังไม่แน่ใจว่าไผ่ตัวนี้ในเรื่องของการขยายพันธุ์ โดยการขุดเหง้านั้นทำได้ ยาก หรือว่าง่ายนะคะ ก็เลยจะต้องรอรอลุ้นไปก่อน รอในช่วงของการทำต้นพันธุ์ค่ะ ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง ถือว่าลำดำสวยมากนะคะ ปลูกประดับสวยงามได้นะคะ ปลูกเพื่อโชว์ลำได้ ลำเขามีความตรง ถ้าท่านใด ชอบในเรื่องของการใช้งานก็ตัวนี้ก็ทำได้เช่นกันค่ะ ปลูกประดับได้ใช้งานจากลำต้นของเขาได้ หน่อก็จะมีจากการสังเกตนะคะ หน่อของเขาคือเขาแทงขึ้นมาหลายหน่ออยู่พอสมควร แต่ทีนี้คือมาหลังจากที่ หมดช่วงของฤดูฝนแล้วนะคะ ถึงว่าทางสวนจะรดน้ำแต่ก็ ไม่ทำให้เขางอกขึ้นมานะคะ ก็จะมีอีกฝั่งนั้นอยู่สอง ถือว่าเขา มีความ ในเรื่องของการขยายพันธุ์น่าจะแทงหน่อออกมาได้ได้เร็วนะคะ แล้วก็ได้จำนวนเยอะๆ เพราะว่าตัวนี้ก็ อายุก็ประมาณปีกว่าๆ ก็ถือว่าเขาได้หน่อ ที่ ที่จำนวนของหน่อที่เยอะอยู่พอสมควร สำหรับต้นแม่ที่เรานำมาปลูกนะคะ ทางสวนก็ตัดทิ้งเพราะว่า ก็จะเป็นชุดที่สองนะคะ ตัวนี้จากต้นแม่ในเรื่องของอขนาด ค่อนข้างเล็กเลยก็จะประมาณ เล็กกว่าดินสอนิดนึงนะคะสำหรับต้นพันธุ์ สวยมากค่ะ จะทยอยอัปเดตให้ได้รับชมกันเรื่อยๆนะคะสำหรับไผ่ตัวนี้ ไผ่ดำลำเงาสวนธนภัทรสกลนครค่ะ